เอาใจสวัสดีพวกเข้ามา
อืมเอา
สวัสดีครับ
เอาครับ
มาอีกแล้วครับอืม
มาเอาจวด หมึกกรอบเหรอ
แม่นมึกกรอบครับอืมตำมึกกรอบ
ตำหมึกกรอบเนี่ย เอามา นี่ครับ
นี่ผัก
มาตำหมึกกรอบด้วยกันนะครับ เอายังบ่ พักเอายังบ่
เอาอยู่ เอาใบบักกองกันละ
เอายังครับ อืม
เนี่ยใบบักกองแล้วบักเขีย
อ่าบักเขีย
มามาพี่น้องนี่ครับ
บักเขือเมียคือบักเขีย
จังหวะเพิ่นพาเอิ้นบักเขียกับบักเขียอยู่นี่แล้ว
เอามาเฮาดึก โอ้กินบ่เป็นตาแซ่บนะ
อืมมันกรอบมากครับสิกินแบบให้แซ่บๆเลยบาด
เอา กินมันแซ่บนะอุ้ยเฮีย
อืม โอ้นะสดครับยังไงเลยครับเนี่ยหมึกกรอบ โอ้พี่น้องเลย
ดึก
อืม อืมครับผัก อือหือ อืมตามด้วยบักเขียครับ
อืม
อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย มาครับพี่น้องมา พูดนะ
หมูกรอบอ่ะ
อืม กรอบ เขียครับ เก็บมาจากสวนใหม่ๆเลย
อืม ครับ
ใบบักกอกกับปุ่นนะเด็ดมันตะสวนครับ ผักบ่ค่อยหลายครับมื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้ บ่ได้ไปลงลงไปแห่ไปหน้า เอาอยู่สวนกับข้างเฮียนนี่ล่ะผักมันน้อย
ไม่ต้องพักหรอก เอาดึก
อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ครับยังไงเลยครับนี่ แต่ว่ากับบ่กล้าปานใด <laughs> มันอยากเออมันอยากเผ็ดครับ
เผ็ดบ่
อืม เดี๋ยวเพิ่นหยิบกระดาษทิชชู่ให้ตาหน่อย
อืม
อืมกระดาษทิชชู่ค่ะ
ถ้าเอาโยมมาโยมมาแหละ
อืม อืมน่าครับพี่น้อง หอมหอม กินได้กินโลดพวกผัก ผักยังกระซังกินได้กินได้กินได้กินโลด
อืม
แซ่บเบิด ประโยชน์ต่อร่างกายเบิดครับ
ไอ้ไปฝึกคนนี้
อืม
นะรสคำยังไงเลยแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ เผ็ดเนาะ
อืม โอ้บ่แซ่บมิแต่พูดแล้วครับ
อืม
<laughs> นอนเงียบๆโรงพยาบาลหมดแล้วครับ
อืม
เอ็ดเอาเองเนาะครับเอ็ดตำกับมือโอ้โหนะ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง นะ
หอมป่ะ
อืมผักชีหอม บางคนเอิ้นหอมอันผักอิหยังก่อน
หอมเปรย์
อืมหอมเปรย์หอม แล้วแต่สิเอิ้นกัน
แม่ม
ได้เบิดครับสมุนไพรเฮา
อืม ครับ
นะครับ อืมแกะสดๆเลย สดคำใหญ่ๆโอ้
เดี๋ยวถามนะ เน็บนี่คือล้ำล้ำเป็นอยู่ครับ
ได้อยู่
ได้อยู่มั้
อืม
เอาอยู่ก่อน
เอาเจ้าก่อนกัน กิ้งไปมา <laughs> มาครับเนี่ย
ครับ แซ่บมาครับ อืม
ว่าพื้นมาล่ำกับล่ำได้แน่บ่ได้แน่ครับ ได้แต่
ตามภาษาหยอกเล่นเนาะ
อืมอืมแค่แค่นิดๆหน่อยๆหยอกๆเล่นๆกันไป
อืม
เพราะคลายเครียดครับ
ครับ
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง
อือ
มื้อนี้ก็แดดแอมแซมคือเก่าเหรอครับ แดดแอมแซมหมายความว่าแดดแดดจ้าแดดจัดครับ
แอมแซมก็เสียใจจัด
อืม
ทางบนบ่
อืม
แม่บ่
อืมกับกับแดดแดดกำลังเริ่มสีสีจัดไงแอมแซม
อืม
โอ้ยแซ่บพี่น้อง
เอาดึก
นะครับสดคำยังไงครับนี่ ดูนะ
ครับ
มันกรอบ อือ
อืม
นี่ครับต้นหอม แซ่บครับ
อืม
เล็ก หยิบกระเทียมให้พ่อหน่อย นี่ครับ หอมเป๋ก็เห็นหอมหอมม่อน ครับยังไงครับ แต่ว่ากับโบจากสดครับยังไงไปแล้วมันมันเผ็ด มันพอดีพอดี
แซ่บเนาะ
อืม อือหือ
เชฟแหลม
นี่ครับ
เชฟแหลมเครื่องใน
เมื่อกี้เนี่ยกัดคำยังไงหล่น
อืม
มันนวยหน่อยอืม อือหือ หวาน เกี๊ยวปลูกเองครับ
แมน ใช้สวนเอา
อืม
นู่นหลังมา
อืม คนละสวน <laughs> ทางไปหน้าคนละครับ
อืม ครับ มา
อิ่มอิ่ม ทั้งอิ่มทั้งแซ่บครับ ครับยังไงครับนี่ ผู้ใดบ่เคยกินไหลบัวก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับมันเข้าเข้ากันอยู่เด้เอามาตำจังซี่ อืม
ไหลบัวคือยอดบัววะคือก้านก้านบัวฮะโอหากบัว
หาก หากบัวครับ
อืม
หากบัวใหญ่นะหากบัวที่เอา
อืม
เขามาบูชาอืม
บัวขาวๆอ่ะ บัวขาว
อืมบ่แม่นบัวแดงบ้านเฮา
บัวขาวปอมุกอ่ะ ไปต่อยมวย
เออ โอ้ยแซ่บพี่น้อง
ไม่เห็นน้ำซ้ำ เอา
ก็สิว่าแนวนั้น <laughs> มิแต่แซ่บครับ
อืม
อืม กำลังแกะกระเทียมอยู่ เยี่ยมครับขาดบ่ได้ดอกอันนี้
แซ่บ มึกกรอบไป
อืม
แซ่บครับ
ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับหมึกกรอบ
แต่การเนาะ
อืมในการ มัน ผู้บ่เคยกินกันได้โดนๆมากินนี่ก็สิว่า
อืม
จักแซ่บบ่แซ่บก็จักสิว่าแนวไหนเนาะครับก็บ่ได้ว่า
จังหวะ
แต่ว่าพวกผมกินประจำมันก็เลย ได้ครับ แซ่บ เฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดได้กิน ไปลาบกินก็แซ่บครับนี่เทิงลาบเทิงแล้วแต่
ส่วนกระลาบง่วงง่วง
อืมลาบงัวช่วงนี้จะฟ้าวเด้อครับเฮ็ดสิกินสุกไปก่อนเนี่ย
ยังว่า
เพราะว่ามีข่าวนั่นข่าวนี้เนาะ
ง่วงเป็นโรคไรโอ้ขึ้นยากเลย
แต่ว่าก็ เขาก็ก่อนเขาสิมาขายเขาก็ตรวจสอบอยู่ดอกเขาบ่ได้ว่าเอามาขายอันมั่วดอกครับ
แม่นหรอก เขาเบิ่งอยู่
อืมลาบก้อยก็ได้
อืมเราก็ทอดแดง
อืม
แม่น อืม
โอ้แซ่บแซ่บครับพี่น้อง นี่จะคำใหญ่ๆก่อนครับนี่
อืม
โอ้ ซ่อน
เอาด้วยครับ
อืมเนี่ยใส่เปียกบักหน้าไปพร้อมเลยครับนี่ คุณนะ
แกะไอเลย
อืม อืม ตามด้วยต้นหอมครับ
อืม
อืม
จับป่ะ
ครับใหญ่ๆครับ ครับ กระเทียม
ครับ แซ่บๆอุ้ยโอ้เอาไว้ก่อน หอมหอม ไอ้พักพัก
หวาน ไปประกอบครับ
ไม่ก่อนในการนี่
อืมได้กัน
เกือบลาบไปเหรอ
ได้เบิด
ลาบง่วงยัง
อืมลาบงัวลาบนั่น
อืม
เนี่ยครับกับปนกับแก้วก็ได้เบิดครับ
แม่งยอดเลย
ขอขอให้เป็นแก้วกับพวกลาบพวกกันนะเนี่ย
ครับ
ตะกี้ผมก็บ่เคยกินหรอก
เอาคือแต่เคยกินครับ
มา หน้ากรุงเทพกรุงไทยนะครับมาหมู่คนท่ากิน
อืม
ก็เลยล่องเบิ่ง
แซ่บเลย
แซ่บเสยบานครับ <laughs> ติดใจเลย
อืม
ตะกี้กินตะนวยมันนะ บ่บ่ค่อยกินดอกอันอันยอดมันน่ะกินตะนวยมาใส่ตำบักหุ่งนี่ล่ะ
อืม
ก็แซ่บแซ่บ
ประกอบอ่ะ
อืม โอ้ยพี่น้อง มามามาครับ แซ่บนี่ดี โอ้น่ะตอนบักเขือเทศกันพูดอ่ะ อือหือ อืม ตามหนึ่งหอมแดงครับเพื่อนหอมต้นหอม
นะครับ อืม
วาย
อืม ครับ
ครับ
เอาเฟิร์นมา
ไม่ถ่าย
จังไหนกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
สวัสดีค่ะก่อน
ไอ้ผิดพลาดอะไรก็
อืม
ขอโทษขออภัยด้วยครับไอ้ที่ว่า
แม่ครับ
เว้าผิดเว้าพลาดอะไรก็ได้ครับ
อืม
มาครับกินน้ำกันครับแซ่บๆครับ
มาเฟิร์น สวัสดีคน สวัสดีค่ะก่อนเร็วมาพี่มันนึกขนาดพ่อ
ไม่ไม่
อืม
อืมครับเขีย
กดแล้วนะ
อืม
อื้อหือ หวานครับบักเขือก็ได้
อ้าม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 
มาเข้ามา
ไม่เข้ากลับไปเล่นออก
เอา จะ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชมรับฟังครับ
คำ คำสุดท้ายครับเอาล่องใส่ตะเกียบเบิ้ง
พี่แบบประกันได้กัน เอามา
อืม เอาเอาตัวบ้าก่อน
พี่ผ่านประกันได้กันต้องขออภัยด้วยนะครับ
ครับครับ
ขับบนมัวครับ
ครับ
กินข้าวในครอบครัวเหรอครับ มียังกะแวะเข้ามาหาหนะครับเอาครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับ ขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ
นะ